อ๋อนี่ครับ ก็ลงสีแล้วครับ เป็นเขียวดำ เขียวดำแล้วจะมีเขียวเข้มตัดด้วยนะครับเนี่ย เป็นเส้นตัดครับ เขียวเข้มตัดเป็นดอก เดี๋ยวจะมีเขียวเข้มจัดอ่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับเพราะว่าจะพ่นฝั่งนู้นก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะมีเขียว เขียวเขียวเขียว ช่างทำกระบะก็ทำอะ ทำสีก็ทำอะ กระบะก็เกือบเสร็จแล้ว กระบะข้างบนเสร็จปุ๊บก็จะทำแท่นจับมือเสือ เอาเข้มๆหน่อย เออครึ่งนึงอ่ะ ไปหาซื้อไปดังไป ไปหาซื้อไป
คืออะไร
มันหมดแล้วมือมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะมันสั่น
คืออะไร
ซื้อน้ำกระท่อมไง
โอ้วันนี้ยังไม่ได้กินหรอก
เออจะไปซื้ออะไรล่ะ
เลือกได้เดี๋ยวมันกินแต่ก็มากินกระตุ้นแล้ว คืออะไรวะ กินเลย
อันนั้นมัน ของวิตามินแก้โควิด
ว่าบอกว่านี่อะไร กินเนื้ออะไร
อ่ะมีช่างพ่นสีมีช่างเจียครับ มีช่าง
เรื่องอาจารย์
ทำ
ด้านไปเลย
ไอ้กระบะด้วย ไอ้ปากนกแก้วเสียยังไงช่างอินเออเรียบร้อยแล้ว ปากงับนกแก้ว ก็เหลือแต่ยกทดสอบอะ ว่ามันก็ต้องงับได้อยู่แล้วครับเพราะว่า ทำบ่อยครับทำบ่อยอะรู้ตำแหน่งรู้ระยะรู้ center แล้ว เนี่ยทำ ไอ้หูจับ ฝาท้ายครับนี่ ฝาท้ายก็เรียบร้อยฮะ เกียร์พร้อมพร้อมโป๊ะเออ เนี่ย เนี่ย มีเลเบอร์ตามเกียร์เลย ก็คือแบบทางเอ็นเชื่อมเสร็จเลเบอร์เกียร์เลย เนี่ย แบบนี้เลย เดี๋ยวจะได้เอาทินเนอร์มาเช็ด เช็ดทำความสะอาด พื้นเหล็กครับมันก็จะได้ โป๊แล้วเนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้ก็ได้แล้วเกียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวฝั่งโน้น แม่อยากรู้เร็วๆจังไงช่องว่างตรงนี้ไว้ทำอะไรเนาะ นะ เอฟ ซี รอลุ้นเนี่ย แล้วก็เบรกมือก็เรียบร้อยครับเหลือแต่เอามาใส่ครับ ทำที่ดึงตัวนั้นนะใกล้ๆคนขับ
โอ้ยคุณ โอ้ย
ยังรอสีเขียวอยู่ครับเพราะว่าพ่นฝั่งนี้อยู่ ไอ้ทางการเร็วๆหน่อยรอแกะอยู่
ต้นอยากได้ผมสีเขียวไหม อยากทำผมสีอยากทำสีผมใหม่เปล่า
เร็ว เขียวดำ เขียวเขียวอะไรวะเนี่ยเขียวแก้ว เขียวเข้มดำแล้วก็
dark green
ลายลายลายแบบลายสีบอลนะ ไอ้ช่างเอ็นมันบอกว่าจะเอาสีเขียวไหมล่ะ
อืม
มันบอกว่ามึงจะเอาผมเขียวไหม
ไม่เอาให้ช่างต้นคนเดียวโปรโมชั่นพิเศษ
ต้น
ได้ สีพ่นรถยนต์นะเว้ยล้างไม่ออกด้วย ย้ายสมโนครัวมาตรงนี้หมดเลยพวกช่างสี เครื่องเครื่องก็น่าจะเป็นเครื่องของคันนี้แหละ โอ้ยไอ้คันเมื่อวานเขาไอ้ตี้เหรอ
ไหน
ไอ้เมื่อวานที่ทำอ่ะ
ที่ไหน
ที่เคยทำเมื่อวานตรงนี้อ่ะเขาไอ้ตี้ใช่ไหม
ที่ไหน บ้านไหน
บ้านนี่แหละบ้านเขาดินนี่แหละแต่มันได้เมียอยู่โคกใหญ่
ไม่ใช่เขามาทำงาน
ฮะ
<coughs> มาสมัครงาน
ไม่ใช่ไอ้รถที่ทำเมื่อวานตรงเนี้ย
นั่นแหละเขามาสมัครงานไม่ใช่รถเขา
เอาเหรอ
บ้านไหนไม่รู้
แล้ว มันมันลากไปแล้วเหรอ
ลากไปทางนู้นเนี่ย
โอ้ยที่มันมาสมัครงาน
อืม มาขอทำงาน อันนั้นมา
ได้รับมันไหมล่ะ
รับ ไปรักษาตัวก่อน
แล้วมันไม่เราทำอ่ะ
ไปรักษาตัวอยู่ ไปไล่วัวขาพลิก
มึงก็มึงก็ไปโป้ไอ้กระบะฝั่งโน้นวะมึงมันยืนดูมันทำไม
เอาพ่นสีเขียวนี้ข้างใน
อันอันนั้นเอฟเฟกต์ตัวนั้นน่ะ
มึงจะเพิ่งแกะว่าเขาพ่นยังไม่เสร็จ
แล้วให้ให้แกะแกะทดสอบดูไงตรงนั้นไง
จะให้ช่างต้นดูโอ้ก็ถ่ายก็เล่นอยู่เต็มคลิปเต็มเลยวะ
เอาเออแกะไว้เอา ใครชื่อไอ้ถั่วงอก
มีเรื่อง
แม่งชื่อเฟซก็ส้นตีนมากเลยถั่วงอกไอ้เหี้ย
จะได้รู้อธิบายเลยทีนี้ นี่เห็นไหมอะไรไหนมันก็ถ่ายหน้าเขาแก่ให้ถ่ายคลิป
เออ เออเอาเอาแกะ
เนี่ย
เอาแค่เนี้ย
บอกน้องใจเย็นน้อง
ตรงนี้ใช่ไหม
อืมคนเนี้ย
เอา จะแกะให้ดูตรงช่วงนี้ โอ้สีสวยมากเลย ในกล้องนะ ในกล้องนะสีแม่งสวยมากเลยอ่ะเขียวปีเลย
พูดอย่างนี้เดี๋ยวมีเรื่องน้อง เนี่ยเรื่องยูทูบเบอร์
นั่นแหละ แกะแกะแกะ โอ้มีไอตัวนี้เลยครับนี่ ติดมากับเคสซีเลย นะปุ่มอะไร power โอ้ทำไอ้นี่เสร็จแล้วนี่ ไว้ตั้ง ฝากระโปรงฝากระโปรงอยู่ไหนไม่รู้ ทำเสร็จแล้วนะช่างเอ็นทำเสร็จแล้ว น่าจะเอาไปโปอยู่มั้ง เฮ้ยฝากระโปรงอยู่ไหนวะ
กำลังโป๊อยู่
เรียบร้อย ไอ้หนวดไปไหนวะไอ้หนวดอะ
หืม
ไอ้หนวดไปไหน เมื่อวานเห็นมันเดินตลาดกับเมียมันอยู่ ตอนมันมาจากตลาดมันก็ขี่รถเร็วมาเกินจะพาแดกเบียร์หน่อยก็มันก็ไม่ มันก็ไม่หยุดมันก็ขี่วิวผ่านไปตรงนี้แหละ
อ่ะผมมานี่ใกล้ๆ อ่ะ
เนี่ยพาผมมาไปตรงนี้เลย
เกียร์ไว้ต้นไม้ทำอะไร เอาไปไหน นั่นน่ะที่ถือน่ะเอาไปไหน อ๋อพากันขโมยมาเดี๋ยวได้ขโมยต่อ
อืม
นี่อะไรวะ โอ้ยเส้นเท่านี้มันก็มีอะเนาะ
ไหนเท่าไหร่
นี่นะ
เอาน้อยๆนะ
อันเล็กๆแบบนี้ นี่ครับสวยประมาณนี้ โอเคครับ